เอ๊ะ มีวิจารณ์จากครีเอเตอร์ต่างชาติจ้า รอบนี้มีคลิปมายืนยันด้วย เปิดมาวินาทีแรกก็คือกรี๊ดแล้ว จอเกือบแตก Miss Universe คัมบู เธอมายืนส่องกระจกถ่ายเซลฟี่ อวดลุคสัมภาษณ์แบบจึ้งๆ โอ้ย ชุดนี้คือสวยตะโกน เป็นชุดที่ได้กลิ่นอายวัฒนธรรมเขมรแบบเต็มๆ แต่ทันสมัยสุดๆ ตัวเสื้อเป็นสีครีมงาช้าง แขนสั้นตั้งๆ ไหล่ยกนิดๆ ดูสง่ามาก และที่สำคัญคือคอวีค่ะ แต่นี่ไม่ใช่วีธรรมดา มันคือวีที่ลึกแบบสุดใจ โชว์ผิวเนียนๆ และเครื่องประดับทองอร่ามที่คอแบบจัดเต็ม ขอบคอเสื้อและขอบแขนมีการแต่งด้วยผ้าลายเดียวกับผ้าถุงเลยค่ะ ส่วนช่วงล่างเป็นผ้าถุงหรือซัมปัด ลายทอพื้นเมืองสีเข้ม น่าจะดำน้ำตาล ตัดกับลวดลายสีทองอร่าม สวยแพงเปล่านอ เธอยืนโพสท่าแบบมั่นใจสุดๆ ถือโทรศัพท์มือถือเคสลายน่ารักน่ารัก ค่อยๆ ขยับมุมกล้องให้เห็นความปัง ทั้งสร้อยคอทองเส้นยักษ์ที่โดดเด่นสะดุดตา ต่างหูทองเข้าชุด กำไลข้อมือก็ทอง ผมก็รวบตรึงเป็นหางม้าสูงปรี๊ด เปิดหน้าสวยๆ ให้กรรมการเห็นชัดๆ ไปเลย จิกตาสู้กล้องในกระจกเบาๆ โอ้โห ลุคนี้คือค่าได้ค่า สวยแบบราชินี แต่ก็แฝงความแซ่บพริก10เม็ด นี่แค่ยืนถ่ายในห้องน้ำหรือโถงทางเดินนะ ยังปังขนาดนี้ แล้วในกรอบเล็กๆ มุมจอ ก็มีหญิงสาวผิวสีอีกคนนั่งวิจารณ์อยู่ด้วย ตอนเห็นชุดกัมพูชา เธอก็ดูว้าวมาก ทำท่าทางเหมือนกำลังบอกว่า เดี๋ยวนะ โอ้โห แล้วก็พยักหน้าชื่นชมตัวเองใหญ่เลยค่ะ ตัดภาพมาที่สาวงามคนต่อไป ทันที ว้าว คนนี้มาในลุคโมเดิร์นสุดชิค เป็นจัมป์สูทเกาะอกสีดำสนิท แต่มีแถบสีขาวตัดตรงช่วงอกพอดีเป๊ะ เรียบหรูดูแพงมาก ถ้าอยู่ในห้องพักดูผ่อนคลาย ยิ้มหวานหวานๆแล้วก็หมุนตัวโชว์ชุดเล็กน้อย ดูน่ารักสดใสจังเลยค่ะ ต่อด้วยสาวงามอีกท่าน โอ้โห สวยหวานหยด เธอมาในจัมป์สูทเกาะอกอีกแล้ว แต่คราวนี้เป็นลายปริ้นท์สีขาวเทาลายดอกไม้หรือลายหินหมอนี่แหละค่ะ ดูนุ่มนวลมากๆเลยค่ะ แล้วแถมยังมีผ้าเดรฟสีขาวพาดไหล่เพิ่มความหรูหราอีกด้วย เธอผมลอนสลวยสีเข้ม ตัดกับปากสีแดงสด สวยคมมาก เธอยืนยิ้มหวาน มือประสานกันด้านหน้า แล้วก็ส่งจูบให้กล้องด้วย ใจละลายไปเลยค่ะ ฉากตัดปุ๊บ มาเจอกับ Miss Universe China โอ้ลุคนี้มาแบบไม่เหมือนใคร เธอใส่เสื้อเชิ้ตสีขาว แขนพองโพฟ่องสไตล์หลุย คอปกตั้ง มีโบเล็กๆ สีน้ำเงินเข้มผูกที่คอ แล้วเธอก็ใส่เสื้อนี้ทับในกางเกงขายาวสีน้ำเงินเมตาลิกเงาวับ ว้าวซ่ามากๆ ในมือถือแก้วกาแฟ เดินยิ้มสดใส แล้วก็หมุนตัวโชว์ชุดหนึ่งรอบ น่ารักและดูมีความมั่นใจในสไตล์ของตัวเองสุดๆ ค่ะ แล้วกล้องก็พาเราไปข้างนอกค่ะ ไปเจอมิสยูนิเวิร์สอียิปต์กำลังยืนอยู่หน้ารถขายไอศครีม แอบเห็นป้ายดูกระทิมภาษาไทยด้วย เธอมาในชุดเดรสยาวรัดรุมที่สีสันสะดุดตามากค่ะ เป็นสีขาวสลับแดงสด ท่อนบนเป็นสีขาว มีดีเทลเหมือนผ้าคลุมไหล่เก๋ๆที่แขน เอวมีเข็มขัดแดง ส่วนกระโปรงก็ผ่าสีขาวแดงไปเลย เธอกำลังยื่นมือรับไอศครีมโคนช็อกโกแลต พอได้มาปุ๊บ ก็หันมายิ้มหวานให้กล้อง ชูไอศครีมโพสท่าอย่างอารมณ์ดี สวยด้วย สนุกด้วย กลับเข้ามาในตึกอีกครั้ง เจอกับ Miss Universe โครเอเชีย โอ้ แม่เจ้า ลุคนี้เซ็กซี่ไฟลุก เธอมาในชุดเดรสยาวสีดำซีทรู ย้ำว่าซีทรู เป็นผ้าตาข่ายสีดำทั้งตัว แต่มีบอดี้สูทสีดำอยู่ข้างใน แล้วก็มีงานปักเลื่อมหรือลูกลายสีดำปิดในจุดสำคัญช่วงบนและสะโพก เป็นชุดคอเต่าแขนงดที่แซ่บมากค่ะ เธอก็เดินสวยๆ ยิ้มทักทายคนในล็อบบี้แบบมั่นๆ เลิศ คนต่อมาคือ Miss Universe Latina สวยสง่ามาเลย เธอมาในชุดสีขาวล้วน คล้ายจะเป็นจัมป์สูทหรือกางเกงกับเสื้อที่เข้าชุดกัน ท่อนบนมีดีไซน์ผ้าเดรสพาดไหล่แบบเก๋ๆ กางเกงเป็นทรงขาบาน ดูแพงและ professional มากค่ะ เธอกำลังถือไม้เซลฟี่ที่มีกล้องเล็กๆ เหมือนกำลังให้สัมภาษณ์อยู่ ยิ้มแย้ม สวยคลีนมากๆค่ะ ถัดมาเป็น Miss Universe พานามา คนนี้ก็หวาน เธอใส่เสื้อสีขาวไหล่เดียว แต่อีกไหล่หนึ่งมีดอกไม้ประดิษฐ์ดอกใหญ่สีเบจหรือสีทองอ่อนๆแต่งอยู่ แมทกับกางเกงสีทองอ่อนๆที่มี texture วิบวับ เธอยิ้มเขินๆ เอามือเสยผม ดูน่ารักจังเลยค่ะ แล้วคลิปก็ตัดกลับไปที่ Miss Universe เอลซาวาดอร์ คนสวยหวานปากแดงในชุดจัมป์สูทลายขาวเทาอีกรอบ เธอยังคงยิ้มหวาน ส่งจูบให้กล้องเหมือนเดิม เป็นการตอกย้ำความสวยหวานของเธอจนจบคลิปไปเลยค่ะ
โอ้โห เรื่องนี้กำลังเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลเลยใช่ไหมคะ พอชุดรอบสัมภาษณ์ Interview Look หรือที่เรียกกันติดปากว่ารอบห้องดำของมิสคัมบู ปล่อยออกมาปุ๊บ ก็คือเสียงแตก เกิดประเด็นถกเถียงกันสนั่นหวั่นไหวทันทีเลยค่ะ ต่างชาติบอกว่าลุคนี้ของกัมพูชาสวยสะกดมากๆ เป็นชุดเสื้อสีครีมแขนสั้นตั้งๆ คอวีลึกๆ ที่มีขอบผ้าลายเดียวกับผ้าถุง ส่วนผ้าถุงก็เป็นลายทอสีเข้มๆ ดำน้ำตาล ตัดลายสีทอง เครื่องทองก็คือจัดเต็ม แต่ประเด็นมันอยู่ที่ตัวเสื้อด้านบนนั่นแหละค่ะ พอภาพนี้ออกไป โอ้โห ฝั่งพี่น้องชาวลาวคือเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากๆ อารมณ์แบบ เดี๋ยวนะ หยุดดูตรงนี้แป๊บ ทำไมเสื้อตัวบนมันคุ้นๆจัง หลายคนรู้สึกทันทีว่านี่มันเหมือนเสื้อปัดของลาวมากๆ คอมเมนต์ส่วนใหญ่จากฝั่งลาวจะไปในทิศทางเดียวกันเลยค่ะว่า ทรงคอเสื้อแบบนี้ การป้ายมาด้านข้างแบบนี้ นี่มันคือเอกลักษณ์ของเสื้อปัดลาวเลยนะ บางคนก็รู้สึกเจ็บจี๊ดๆว่า นี่คือการเลียนแบบชุดประจำชาติลาวหรือเปล่า ทำไมถึงเอาแบบเสื้อของเราไป บางคอมเมนต์ก็แรงหน่อย ถึงกับบอกว่านี่คือการขโมยวัฒนธรรมกันเลยทีเดียว เขารู้สึกว่านี่คือการที่กัมพูชาพยายามจะเคลมชุดสไตล์นี้ไปเป็นของตัวเอง เขาเลยรู้สึกไม่พอใจมากๆค่ะ แล้วก็มีอีกกลุ่ม อย่างที่คุณว่ามาเป๊ะๆเลยค่ะ ที่ไม่ได้ฟันธงว่าก๊อปปี้ลาว 100% แต่เป็นกลุ่มที่เข้ามาแบบงงๆ เอ๊ะ ทำไมมันดูผสมผสมกันแปลกๆ คอมเมนต์กลุ่มนี้จะบอกว่า เสื้อน่ะ เหมือนของลาว แต่ผ้านุ่งอ่ะ ลายเหมือนของเขมร หรือบางทีก็คล้ายของไทย บางคนถึงกับบอกว่านี่มันเหมือนเอาเสื้อปัดของลาวมาใส่กับผ้าซิ่นแบบไทย แล้วยืนยันว่าเป็นชุดเขมร ดูแล้วสับสนไปหมด คือเขารู้สึกว่ามันสวยนะคะ แต่แค่รู้สึกว่ามันไม่ออริจินอล มันเหมือนการหยิบนั่นผสมนี่ บางคนจากฝั่งไทยเองก็เข้าไปร่วมวงบอก ทรงเสื้อแบบนี้ก็แอบคล้ายชุดไทยทางภาคเหนือ ล้านนา เหมือนกันนะ เลยยิ่งทำให้ดูเหมือนเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมเพื่อนบ้าน ไทยลาวเข้าไว้ด้วยกัน แล้วนำเสนอในนามกัมพูชา นี่คือสิ่งที่หลายคนกำลังตั้งคำถามค่ะ แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้น เพราะฝั่งแฟนๆ คำบูก็ไม่อยู่เฉยๆ ค่ะ เขาก็ออกมาสู้กลับปกป้องชุดของเขาแบบสุดโต่ง เขาบอกว่าใจเย็นๆ นี่ไม่ใช่การก๊อป เขาบอกว่านี่คือชุดคำบูโบราณแท้ๆ บอกว่านี่คือการประยุกต์ การดีไซน์ให้ทันสมัย มาจากชุดอาวปัก หรือชุดในราชสำนักของคำบูโบราณต่างหาก เขาก็พยายามเอารูปวาดโบราณ รูปปั้นนางอัปสรา หรือชุดเก่าๆ มายืนยันว่า นี่แหละ คือรากเหง้าของฉัน ไม่ได้ก๊อปใคร เขาบอกว่าประเทศในแถบนี้ ไทยลาวเขมร วัฒนธรรมเรามันใกล้กันมากๆ รากเหง้าเดียวกัน มันก็ต้องมีส่วนที่คล้ายกันบ้างเป็นธรรมดา ไม่ได้แปลว่าใครก๊อปใคร แต่ถ้าเป็นคอมเมนต์จากฝั่งอินเตอร์ ฝรั่งตาน้ำข้าว เขาก็จะแบบ โอ้ สวยจัง elegance มาก ชุดนี้ดูหรูหราที่สุด เขาไม่รู้หรอกค่ะ ว่าข้างหลังความสวยนี้กำลังมีสงครามวัฒนธรรมย่อมๆ ซ่อนอยู่ สรุปก็คือ เป็นดราม่าเรื่องรากเหง้าที่กำลังถกเถียงกันสนั่นโซเชียล ว่าใครคือต้นฉบับที่แท้จริงของสไตล์เสื้อแบบนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆ ล่ะคะ คิดว่ายังไงบ้าง มาร่วมกันคอมเมนต์ให้แอดมินฟังหน่อยค่ะ จุ๊บจุ๊บ